ท่านผู้ฟังคะ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่งผลให้มีผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขต้องทำงานอย่างหนักและเสี่ยงกับการติดเชื้อ ทีมนักวิจัยจึงร่วมกันพัฒนาและผลิตนวัตกรรมที่สามารถป้องกันและลดความเสี่ยงติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยขณะนี้ ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในสถานพยาบาลต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็มีจำนวนมากขึ้นด้วย ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ต่างต้องทำงานอย่างหนักและเสี่ยงกับการติดเชื้อโรค ซึ่งรัฐบาลและภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งหน่วยงานด้านการวิจัยและพัฒนาได้บูรณาการความร่วมมือกันในทุกด้าน โดยใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างนวัตกรรมที่สามารถนำไปต่อยอด และขยายผลไปสู่การใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งขณะนี้ได้ส่งมอบผลงานไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ ผลงาน เช่นเดียวกับเปลความดันลบ ซึ่งเป็นอีกนวัตกรรมที่ เอ็ม เทค สวทช ได้พัฒนาและผลิตขึ้นเองในประเทศ นางกุลประภานาวานุเคราะห์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ สวทช กล่าวว่า พีท เปลปกป้อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจ ประกอบด้วยเปลเคลื่อนย้ายผู้ป่วย มีลักษณะเป็นแคปซูลพลาสติกใส ขนาดพอดีตัวคน และระบบสร้างความดันลบ เพื่อควบคุมการไหลเวียนอากาศภายในเปล ขณะนี้ได้มีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลและหน่วยงานที่ทำหน้าที่ส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า ชุดโดยจะเป็นอีกส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานของแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการช่วยลดการแพร่เชื้อโรคบนอุปกรณ์ทางการแพทย์และสถานพยาบาล
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจะปลอดภัยได้อย่างไรที่ให้คนข้างเคียงหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์เองด้วยตัวผู้ป่วยเองด้วยแล้วก็คนที่จะต้องระหว่างการผ่านทุกคนกลัวกันหมดในการที่จะเยอะเคลื่อนย้ายพอมีคนโควิดทุกคนก็กระจายหนีหมดแต่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่ะซึ่งเวรเปลหรือใครก็ตามที่ต้องไปรับผู้ป่วยเขาเองเขาต้องดูแลสุขภาพเราก็มีจำกัดเหมือนกันดังนั้นทำยังไงให้การเคลื่อนย้ายนี้เนี่ยปลอดภัยกับผู้ทำงานนะคะแล้วก็ผู้ป่วยเองก็ปลอดภัยด้วยไม่ได้แพร่กระจายเชื้อให้ข้างนอกอันนี้เป็นเรื่องของการยับยั้งการแพร่ระบาดที่เป็นอะไรที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษจริงๆค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุแสง จิตสมเกษม รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าโรงพยาบาลที่รับมอบเปลความดันลบ บอกด้วยว่าถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการช่วยเรื่องความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
ถ้าเรามีเปลความดันลบมันจะสามารถทำให้การทำพวกเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อเนี่ยลดลงไปได้ลดเวลาลดจำนวนคนลดทรัพยากรที่ต้องใช้อันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดคือมันคือความปลอดภัยของผู้ที่ขนส่งเพราะว่าเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ดูแลผู้ป่วยซึ่งเรามีจำนวนจำกัดสำคัญที่สุดคือปกป้องบุคลากรทางการแพทย์เป็นอันดับที่หนึ่ง
ทั้งนี้เปลความดันลบถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีส่วนสำคัญในการช่วยสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดีในการช่วยป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าวทีมวิจัยยังคงมีการพัฒนาต่อยอดออกไปด้วยการพัฒนาตัวเปลให้มีช่องสำหรับร้อยสายเครื่องช่วยหายใจและสายน้ำเกลือเข้าไปยังผู้ป่วยและมีถุงมือสำหรับทำหัตถการ หก จุดรอบเปลเพื่ออำนวยความสะดวกในการรักษาให้กับบุคลากรทางการแพทย์พร้อมกับมีการประยุกต์ใช้ปืนพ่นนาโนบรรจุน้ำยาฆ่าเชื้อเบนไซออนที่พัฒนาโดยนาโนเทค สวทช ทำความสะอาดได้ภายใน สิบ นาทีและทำงานต่อได้ทันที คณิษฐาลือสัตว์ รายงาน